เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะเดี๋ยวช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เราจะไปเซเว่นมาซื้อของกันนะคะ
ไม่เบื่อเหรอเซเว่นน่ะ
เบื่อ
เข้าทุกวันเลย ไปไหนดี
ไปเซเว่น
ไม่ไปเซเว่นแล้วไปไหนดี
ไป
ไปโลตัส
บิ๊กซีเลย
บิ๊กซีอีกแล้วบิ๊กซีมีอะไรออมเล็ต
ก็เคยไปเลยบิ๊กซีอ่ะไม่เคยถ่ายคลิปไปเลย
บิ๊กซีแถวบ้านไม่มี
มี
มี
ไกล
ไกลอะไรล่ะก็อยู่ตรงใกล้ๆเซเว่นเลย
อยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงที่หมามาไปส่งของไง
เอา มันจะไม่ได้เหรอ
บิ๊กซีนะ
อ่า
ใช่
บิ๊กซีเนี้ยบิ๊กซีเล็ก
อ๋อ มันไม่มีอะไรกินหรอกลูก
นั่นโลตัสเอ้ยไม่ใช่นั่นซีเจ
ไปแมคโครดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ไป
แมคโครเหรอ
ไปไหม
ไป
อ่ะแล้วมีจุดประสงค์จะไปเซเว่นซื้ออะไรกัน
แมคโครไปแมคโคร
ซื้ออะไร
ไม่รู้ต้องไปดู
กินหนมไหม
เอ้ยไอติมเดี๋ยวโอ้ได้ให้กินเนี่ย
ซื้อไอติมคนละแท่งพอ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ซื้อเสร็จกลับเลย โอเคไหม ไม่ต้องกิน
แต่ที่บ้านอ่ะมีไอติมเยอะกว่าหาหลังเลย
เออแล้วจะซื้อทำไมอ่ะ
เต็มบ้านอ่ะ
ไม่แต่มันเล็กก็แต่มันไม่อร่อยแล้วตอนนี้
ไม่อร่อยเพราะว่าไม่อยากกินเบื่อ มันเยอะจัด
มันเต็มบ้านเลยว่าเดี๋ยวเราบ้านเราอ่ะเป็นไอติมเลย
ไอติมเลย ไอติมเยอะจัดนะ ไป เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมที่เซเว่นกันนะคะวันนี้ ไป บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะไหนเจอกันที่เซเว่นนะคะ
ไปแล้วนะ ไม่รอแม่อูเลย วันนี้แม่อูจะไม่ได้พามากินไอติมนะคะ พามากิน โค้กหรือเป๊ปซี่นะคะ
เราซื้อไอติมแต่พี่เป็ดไป
ซ้ำเยอะ มียักษ์นะแต่เลยว่ามันมีซ้ำเหมือน
ไหน ขอดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยจะเร็ว
อุ้ย สีส้ม
อะไรอ่ะ
แต่มันแพงมากเลยนะลูก
กี่บาท
45
แต่มันอร่อยจริงๆนะ
45หรือ35ลูก
กินอ่ะ
นี่นะ อันนี้นะทุกคน
แต่อยากกินอ่ะหายาก
มันแพง
อ่ะลองกิน ลองกิน แบ่งกันกินได้ไหม แบ่งกันไง คนละลูกมันแพงลูก แล้วก็ไปซื้อน้ำ นี่นะคะ
โอเคก็ได้
ปกติเรากินรสอะไรนะ รสองุ่นใช่ไหมคะ
องุ่นไม่ปกติเรากินรสนี้องุ่นเรากินแค่ถุงเดียว
เราเพิ่งกินไปถุงเดียวเองไง แต่ส่วนมากเราจะเป็นกินเป็นรสองุ่นใช่ไหม
ไม่ส่วนมากกินรสนี้
องุ่น
อันนี้
เอานี้เหรอ
ใช่
เฌอเบ็ทปกติเรากินรสอะไรลูก
อันนี้เหรอองุ่น
เออ เรากินองุ่น เราไม่เคยกินรสนี้เลย มันแทบจะไม่มีเลย
ไม่เคยได้ไงไม่เคย เคยกิน
เดี๋ยวไปย้อนคลิปดูกันดีกว่า
โอเค
ไม่เคยเนาะ
ไอกินองุ่นนะไม่รู้
หรือส้มอ่ะ แม่อุก็จำไม่ได้
เรากิน
ส้มมั้ง เฌอเบ็ทไปเร็ว แล้วเรากินแล้วเราก็ไม่กินแล้วออมเล็ต แล้วถ้าเรากินแล้วเราก็ไม่ต้องกินละเพราะเรากินบ่อยมาก เนาะ เอาไปเก็บดีกว่า
แต่มันอร่อยจริงอะ
เออมันอร่อยจริง สรุปคุณชัยเขาขายอะไร เขาเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
พรีเซนเตอร์เซเว่น
เอาเหรอ ไม่ได้พรีเซน
ทุกคนเลย
อ๋อเหรอ ว้าว แล้วสรุปเธอไม่กินเป๊ปซี่ใช่ไหม เธอกินไอติมใช่ไหม เธอต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เฌอเบ็ทบอกน้องหรือเปล่าออมเล็ต
ไม่บอก
ทำไมไม่บอกเขาเลือกกินเป๊ปซี่หรือว่าจะกินไอติม
อีกแล้ว
กินอะไร
กระโดดเนี่ย
ไม่แล้วลูกจะกินอะไรดึงกางเกงขึ้น
เอาคุณอานะ
ไม่ได้ ทำดีๆเอาแค่อย่างเดียว
ไปแค่นี้ได้ไหม
แก้วเท่าไหร่
29 เอ้ย23
23โอเคเฌอเบ็ท
ทำไมมันน้อย
มันได้อันเดียวสิลูก เอาแค่อันเดียวได้ไหม
ไม่ได้
มันจะละลาย
ไม่ได้
แล้วก็ไม่ต้องกินกลับบ้านโอเค
เอาแค่นี้นะ
ไม่เธอต้องเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่ง
เอาแค่นี้นะ
no
เอาแค่นี้
เออ
เอาแค่นี้
ไม่เคาะน้ำเล็ดมามาไม่ชอบ
เอาแค่นี้ไม่รู้เลยหนูกินไม่หมด20 บาท
แก้ว เอา23ไปลูก มันเท่ากันมันเพิ่ม
หนูกินไม่หมด
หน่อยเดียวเองลูก มันเพิ่มหน่อยเดียวเอง เอา23ไป ออมเล็ต กดไว้แล้วก็รอเดี๋ยวเดินกลับมาก็ได้
มาที่เป็น
คือยังไง
อุ้ย เอากินก่อนเลยเดี๋ยวมันตก ทำได้ไหมเฌอเบ็ท ทำไหม เป็นอะไร
ก็ขี้เนี่ย เร็วดู ไหลขี้ไหลออกมา
วางไว้เดี๋ยวมือ เฌอเบ็ทลื่น พอดีเขารอกันแล้วลูก ออมเล็ตฝั่งนี้ เอาสองสีเลยเหรอ ว้ายน่ากลัว พอแล้วลูก ไป เขารอหรือเปล่าไปทางนู้นเร็ว สมใจแล้วเนาะแถวบ้านเราไม่มี ใช่ไหมออมเล็ต ขอชิมหน่อยเฌอเบ็ท แม่ขอชิมหน่อย
ชมพูอร่อย
อืม
อร่อยไหม
อร่อยจริงๆนะ
ชมพูอร่อย
ทำไมเซเว่นบ้านเราไม่มีเลย
เนี่ยมันเริ่มหมดแล้ว
ทำไมเซเว่นบ้านเราไม่มี
แค่นี้หรอ
กดได้ไม่เป็นไรลูก ออมเล็ต ไปเร็วไปกดเร็วไปกดอีกนิดนึงไปทุกคน ไปกดอีกนิดนึงแล้วค่อยเช็คบิล เอานี้เปล่าหมึกกรุบคนละห่อไป
ไม่มี
มี
ไหน
ออมเล็ตว่าไม่มี
หนูว่ามี
แม่อูเห็นแล้ว
จริงๆได้หัว
เออแม่อูก็เห็นว่ามี โนผิดแล้วต้องไปทางนี้ค่ะ นี้
ไม่จริง
เห็นไหมเนาะเห็นไหมเนาะ
นี่ไง
เออบอกแล้วไม่เชื่อแม่อูแม่อูเห็น
แล้ว ไม่ใช่ไม่อู้เลย
ไปเอาหมึกกรุบคนละหนึ่งซอง ไม่เป็นไรรอได้ไม่เป็นไร
ไม่อู้ค่ะ
จะให้น้องกดนะให้น้องห่อหนึ่งออมเล็ต ให้น้องห่อหนึ่ง
20 บาท
ไม่เอาหมึกกรุบมาให้น้องห่อหนึ่ง
ไม่อู้ค่ะ20 บาท ไม่อู้
ไม่เอาเดี๋ยวไปซื้อตลาดเอาลูก
อยากกินมานานมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อตลาดให้อ่ะ
หนูว่าเอาให้
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
อร่อยมาก
อันไหน เหรอ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่สกัดเอง
เออโอเคเอาไปอันหนึ่งก็ได้
แล้วเก็บหมดปุก
ไม่เอาไป ออมเล็ตก็กินด้วยเดี๋ยวมาม่าจะกินด้วย
ลบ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 
ไปเฌอเบ็ทไปกดเร็ว ขอกดอีกหน่อยหนึ่ง
เธอสูให้มาดูเลย
เออโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาเซเว่นแล้วก็ซื้อน้ำซื้อขนมแต่ไม่ซื้อไอติมนะคะ เพราะว่าต้องกินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะออมเล็ตกดให้น้องหน่อย ไม่งั้นมันจะละลายนะ เดี๋ยวกินน้ำด้วย เดี๋ยวกินไอติมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิป เฮ้ยไม่เอา เอาใหม่ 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 มาทำให้ใหม่
ดูค่ะมาเดีย อร่อยไหมคะ
นี่ไม่อร่อยเลยลูก บ๊ายบายค่ะ